ช่วงนี้กลับมาดูเรื่องของความสัมพันธ์ไทยและเมียนมานะคะทั้งองซานซูจีที่จะมาเยือนไทยในช่วงปลายมิถุนายนนี้
ครับ
แล้วก็ความสัมพันธ์เรื่องของการลงทุนการขนส่งต่างๆ สะพานไทยเมียนมาที่กำลังจะเปิดที่แม่สอดตากตอนนี้นะคะ
ครับ
คืบหน้าไปมากขึ้นแล้ว การขนส่งโดยเฉพาะทำธุรกรรมทางเศรษฐกิจ
ครับ
ชายแดนระหว่างกันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สะพานไทย-เมียนมาแห่งที่ 2 นี้คืบหน้าไปแล้วกว่า 25% ค่ะ ในส่วนของฝั่งเมียนมานะคะ ส่วนฝั่งของไทยตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากรรมสิทธิ์ที่ดินกับเมียนมา ซึ่งก็เริ่มมีกระแสข่าวจากในโซเชียลนะคะว่าชาวเมียนมาจะยื่นหนังสือคัดค้านการเวนคืนที่ดิน ต่อนางองซานซูจี รัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมา เนื่องจากมีร้านค้าบ้านเรือนของประชาชนเปิดทำการอยู่ในขณะนี้ค่ะด้านฝั่งไทยเราเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์พร้อมกับอธิบดีกรมทางหลวงคุณธานินทร์สมบูรณ์ไปตรวจสอบความคืบหน้าในการก่อสร้างสะพานแห่งนี้นะคะ ใช้งบไป 3,900 ล้านบาท สร้างอยู่ถนนหมายเลข 130 ในเขตไทยระยะทาง 17 กิโลเมตร ส่วนฝั่งเมียนมาจะกินพื้นที่อยู่ 4 กิโลเมตรนะคะ แต่ยังมีสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อเรื่องของการส่งมอบที่ดินจากฝั่งเมียนมาในส่วนที่เป็นถนนและอาคารด้วย ไปฟังความเห็นของคุณอาคมกันค่ะ
พูดคุยกับทางพม่าเพื่อให้ส่งมอบพื้นที่ให้เราโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าทางฝั่งพม่านั้นก็ติดปัญหาในเรื่องของการ กรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ ซึ่งเขาก็ดำเนินการอยู่ แต่เราอยากจะให้เร่งรัดเร็วขึ้นนะครับ ส่วนที่3นั้นก็เป็นในเรื่องของอาคารด่านนะครับ ซึ่งจะต้องมีทั้งสองฝั่ง ซึ่งอันนี้ก็ทางพม่าเองก็ต้องส่งมอบพื้นที่ให้เราด้วยนะครับ ส่วนนี้นั้นทางกรมทางหลวงนั้นก็จะให้เป็นการจ้างเหมานะครับ ในการก่อสร้างอาคารด่านทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะเสร็จ ช้ากว่าถนนกับ ตัวสะพาน
ครับก็เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะครับของสะพานมิตรภาพไทย-เมียนมานะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แต่ยังคงมีอุปสรรคบางประการอยู่นะครับลองมาดูความเคลื่อนไหวที่กำลังจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าปลายเดือนนี้ 24-25 มิถุนายนคุณองซานซูจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหภาพเมียนมาครับก็จะมีแผนเดินมายังประเทศไทยเดินทางเข้าไปยังพื้นที่พักพิงผู้หนีภัยจากการสู้รบบานแม่ละตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางนะครับก็จะไปพบปะกับผู้อพยพแล้วก็ปรากฏมีกระแสข่าวด้วยครับคุณผู้ชมบอกว่าชาวเมียนมาจะไปยื่นหนังสือขอคัดค้านประเด็นการเวนคืนที่ดินช่วง 4 กิโลเมตรในฝั่งสหภาพเมียนมาก็ถือว่ามีบ้านเรือนของประชาชนและก็ร้านค้านะครับ